โอ้โหดูฮะ ตัวเจ้านกปากห่างฮะตัวยังกระห่านเลย ตัวใหญ่มากโน่นโน่น หากินปลา ฮึบ ได้ไหมได้ไหม ฮึบ ดูฮะดู เนี่ยค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะ เนี่ย สุดยอดเข้าเลยฮะ เนี่ย จึ๊บนี้นี่เห็นไหม ได้เห็นเลย นะเนี่ย นี่นะ พามาดูนกปากห่าง กินปลาฮะนะ ดูฮะ เขานิ่งๆฮะขายาวมากเลย ยืนนิ่งๆค่อยๆขยับโอ้โหข้างล่างก็มีปลา ปลาก็วิ่งอยู่ สุดยอดเลยฮะ นี่ฮึบ ปั๊บนั่นสุดยอด
มาดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยชัดเลยฮะตัวชัดเจนเลยฮะ ตัวสีขาวๆนี่ฮะ นี่แหละฮะเจ้านกปากห่างละ ตระกูล วงของนกกระสาครับพวกนี้นะ ตัวใหญ่ฮะ กลางคืนก็จะหาที่นอนอยู่แถวนี้แหละบนต้นไม้ บนต้นยางใหญ่นะนั่นโอ้โหนั่นเห็นไหม สายตาเฉียบแหลมมาก สุดยอดจริงๆฮะ เนี่ย เดินกลับไปอีกแล้วโอ้โห สวยงามฮะสวยงามมาก นี่แหละฮะธรรมชาติ อ่ะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ